สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 3 เดือน 9 2024 นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี IVL KBANK AWC EA GPSC PTTEP BDMS SCB DELTA แล้วก็ OSP ตามลำดับนะอ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะ เซตใน Time Frame Day ตอนนี้ เรียบร้อย หลุดแนว 1,365 เป็นที่เรียบร้อยละนะ หลุดแบบนี้มีโอกาสลงต่อนะ หลุดแบบนี้มีโอกาสลงต่อ ถ้าเราไปดูใน Time Frame 1 ชั่วโมง ดูใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ย แนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,347 1,348 นะ แถวๆนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ รับอีกทีคือ 1,330 เลยนะ ก็ต้องจับตาดู ต้องจับตาดูกันนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นกันบ้างนะ most active 10 อันดับนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวแรก IVL วันนี้นะ บวกขึ้นมา 1.3 บาท หรือคิดเป็น 7.6% แต่ว่าถ้าเราดูจากกราฟแล้วเนี่ย แท่งราคายังไม่ได้เปลี่ยนสีนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนสี แนวรับอยู่ที่ 17 บาท 10 สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ 19 บาท 40 สตางค์ ถ้าเราสวิตช์ไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมง เฮ้ย ก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับเจ้าตัว IVL ขอดู indicator หน่อย indicator ก็งัดขึ้นมาแล้วนะสำหรับใครที่มี IVL ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ 18 บาท แนวต้าน 19 บาท 40 สำหรับใครที่อยากจะเทรดแบบ short term นะเทรดสั้นก็สามารถเข้าได้แหละ แต่ว่าต้องวาง stop loss ไว้ที่ 18 บาทนะ โอเค ตัวถัดมาคือตัว KBank KBank แท่งราคา วันนี้เป็นสีแดง เป็น 2 แดงเป็นที่เรียบร้อยนะ ถ้า 2 แดงแบบนี้ หมายความว่ามีโอกาสย่อนะ หมายความว่ามีโอกาสย่อ ดังนั้นใครที่มีหุ้นนะ ก็พอใจกำไรก็ขายออกก่อน แล้วรอดูแถวๆนี้นะ 135 135 นี่คือเคยเป็นแนวต้านตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันทะลุผ่านมา มันก็จะเปลี่ยนจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับนั่นเองนะสำหรับ KBank รอดูเนาะคนที่มีหุ้น พอใจก็ขายออกก่อน คนที่ไม่มีรอ 132 135 ถัดมา AWC ถึงแม้ว่ามันจะบวกนะ ถึงแม้ว่ามันจะบวกแต่ ระหว่างวันเนี่ยมีการทำโลขึ้นมานะ นิวโลขึ้นมา แบบนี้ก็ไม่ค่อยดี นะ แบบนี้ไม่ค่อยดี มีโอกาสลงมาที่นี่เลย นะสำหรับตัว AWC ใครที่ มีหุ้นนะ ซื้อแถวแถว2บาท88 3บาท ตอนนี้ขายยังได้กำไร10กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ขายออกก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงด้วย คนที่ไม่มีหุ้นก็รอแถวแถว2บาท88นะ ถัดมา EA จบแล้วนะ จบละ การเด้งครั้งนี้คือจบเรียบร้อย เพราะว่าหลุด แนว6บาท45เป็นที่เรียบร้อย ก็คือเป็นแนวที่เราให้ไว้ว่าเฮ้ย ถ้า ตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นจริงๆ มันต้องไม่ควรหลุด6บาท45ตอนนี้หลุดนะ หลุดก็ จบเกมนะ จบเกม ใน time frame 1ชั่วโมงเปลี่ยนแนวโน้มนะ จากขึ้นเป็นลง แบบนี้เห็นไหม แบบเนี้ย แต่ก็ต้องดูแหละว่า วันที่3เนี่ยจะสามารถขึ้นมายืนเหนือ6บาท45ได้หรือเปล่า ถ้ายืนเหนือได้ มันก็พอจินตนาการได้ว่ามันก็ย่อเพื่อจะได้ไปต่อตรงนี้ ถูกไหม แต่ว่าถ้ามันยังหลุดอีกนะ หลุด6บาทนี้คือเลิกคุยนะ ตรงนี้ ถัดมา GPSC เป็นแนวโน้ม sideway down นะ เป็น sideway down ใน time frame day ใน time frame day เนี่ยเป็น sideway down นะ แท่งราคา ยังเป็นสีแดง หมายความว่า ใจเย็นถึงแม้จะบวกมาเราก็รอนะ รอที่35บาท75 37บาท50รอแถวนี้ดีกว่า คุ้มกว่านะ ถ้าคุณไปไล่ซื้อตรงนี้เนี่ย มันอีกนิดเดียวก็แนวต้านเนี่ย42บาท50ตังค์แนวต้าน ถ้าคุณไล่โป้งเข้าไปตรงนี้นะ แล้วมันตกลงมา โอ้โห ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นรอก่อนนะสำหรับใครที่มีหุ้น ก็สามารถถือได้แหละ ถ้าไม่หลุด 40 บาทอะถือไปได้นะ แต่ว่าถ้าหลุด 40 บาทก็ขายออกก่อนนะ ตัวถัดมา PTTEP เป็นแนวโน้มขาลงนะ ตอนนี้ลงมาทดสอบแนวรับที่ 139บาท50 สตางค์แล้วก็มีเด้งขึ้นไปนิดหนึ่งนะ ในภาพนี้เนี่ย คือเรามองว่า มีโอกาสลงมาที่ 137 สูง นะมีโอกาสลงมาที่ 137 สูง ถ้า ลงมาแล้วรับไม่ดูนะ ถ้ารับไม่อยู่นี่เลยนะ 129 คือแนวรับ ถัดไป เพราะฉะนั้นใครที่มี PTTEP ขายออกก่อนนะ เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ ถัดมา BDMS เทส3วันและแนวต้านนี้เนี่ย แนวต้านนี้เนี่ยขึ้นไปเทส3วันละ3ครั้งละ ไม่ผ่านนะ แบบนี้ ไม่ดีเห็นไหมตรงนี้ เขาเป็นแนวต้านถูกไหม วันที่21ขึ้นไปทดสอบไม่ผ่าน ย่อลงมา วันที่28สิงหาทดสอบอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านย่อลงมา วันนี้นะวันที่2ขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านอีก ก็โหถ้าทดสอบ3ครั้งขนาดนี้ยังไม่ผ่านก็คือมันแข็งจริงอ่ะ ถ้ามันแข็งจริงแบบนี้เราออกก่อนก็ได้นะออกก่อนก็ได้ นะหรือว่าถ้ามันหลุด27บาท50ตังค์นะอีกช่องหนึ่งอ่ะ ก็ออกก่อนนะสำหรับตัว BDMS ตัวถัดมา SCB ไม่สามารถยืนเหนือ108บาท50สตางค์ได้และวันนี้สำคัญคือทำตัว2แดง กราฟเนี่ยทำ2แดงหมายว่ามีโอกาสย่อ นะมีโอกาสย่อ เพราะว่าถ้าทดสอบแนวต้านไม่ผ่าน มันก็ต้องย่อลงมาสะสมกำลังเห็นไหม RSI วกกลับลงมาละ MACD กำลังจะตัดลงมานะ ก็ มีโอกาสลงมา แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นมีกำไรซื้อตั้งแต่100บาทขายออกก่อนนะ ซื้อตั้งแต่100บาทเนี่ยขายออกก่อน100บาท101บาทเนี่ยขายออกก่อนนะ ถัดมา DELTA เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะ ราคาเท่า เดิมเป๊ะนะกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ ถือไปแท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่นะวาง stop loss ไว้ที่99บาทแนวต้านแนวที่เราจะขายทำกำไร112 118บาท50สตางค์นะ ตัวสุดท้าย OSP เป็นแนวโน้มขาลงเต็มตัวเต็มดอกเต็มแท่ง โอ้คือแบบไม่ให้โอกาสเลยนะไอ้ตัวเนี้ย คือไม่ให้โอกาสแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ให้โอกาสตัดสินใจ นะคือแบบ วันศุกร์เนี่ย แช่ไว้ที่22บาท30 22บาท40วันจันทร์ โดดลงมาเลย นะ วันจันทร์นี้โดดลงมาเลยเปิดแก็บโดดลงมาเนี่ย 4.58% แล้วก็ ทำจุดต่ำสุดนะ ลบ 8.37% ดีนะมีเด้งขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะแต่แบบนี้นะแต่แบบนี้ คือเขาเปลี่ยนแนวโน้มเป็น ขาลงเลยอ่ะ แบบสองแดงขาลงเลยแบบนี้ก็ ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีเลย ถ้าหลุด2.40 บาทอีกเนี่ยก็งานหยาบอ่ะ หลุด2.40 บาทก็เจอกันอีกทีคือ18 บาทแนวรับพวกนี้เลย นะ ก็ ขายออกก่อนนะโดนนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยก็ขายออกก่อนดีกว่าคุณโดนเยอะนะเพราะว่าแท่งมันใหญ่มากนะแท่งมันใหญ่มากหรือว่าถ้าขายไม่ทันทำใจไม่ได้นะว่าเอาไงดีก็แนวรับสุดท้ายฟางเส้นสุดท้าย20.40 บาท นะ ก็ประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะถ้า ใครอยากได้ค่าคอมแบบ VIP นะเทรดแบบรายใหญ่อะ ปกติอยู่ที่ 0.15 ใช่ไหม 0.156 อะไรเงี้ยก็สามารถเปิดบัญชีกับทางบลจ.พายได้นะครับก็จะได้ สิทธิพิเศษนะถ้า เปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างของผมนี้นะโอเคนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ